ยามลมโชยมาพาลูกโป่งแกว่งวันนี้เจอกันแล้วครับผม 95 Autocar รีวิวรถเข้าใหม่ by โค้ชนุครับผม โอเค เป็น Fortuner หน้าแชมป์นะครับ ปี 2012 คันนี้จุดเด่นหลักๆของมันก็คือเราได้ชุดแต่ง TRD รอบคันจากโรงงานนะ อันนี้ไม่ได้แต่งเองนะครับ หลักๆของ TRD จุดสังเกตก็คือพวกสเกิร์ตรอบคันนะครับผม แล้วก็สีน่าจะเป็นขาวมุกนะครับ ไม่ใช่ขาวธรรมดา ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ชุดแต่งรอบคันจะเป็นของโรงงานก็คือตัว Sportivo และอันนี้สำคัญมาก ถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยโปรดรักษาไว้ให้ดีนะครับ มันบ่งบอกความเป็น TRD นะครับผม เพราะว่าเวลาท่านเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย เวลาท่านไปหาซื้อกลับเนี่ยหาซื้อยากมากนะครับ ล้อติดรถ TRD ตัวนี้จะเป็นล้อขอบ 18 นะครับ ใส่กับยาง 265 60 18 ส่วนช่วงล่างระบบคอยสปริงพวกระบบการสั่นสะเทือนอะไรต่างๆ นานาเนี่ยก็จะเป็นของชุดแต่ง TRD โรงงานนะครับผมมันจะแตกต่างจากตัวธรรมดา ตัวนี้มันจะช่วยให้การขับขี่หนึบขึ้นนะครับผมเกาะถนนดีกว่า มาแก้ตัว ช่วงล่างเดิมที่มันจะโคลงนิดๆนะรอบคันก็จะมีไฟเลี้ยวนะฮะกันศาสตร์ของ Fortuner นะฮะกันศาสตร์นี่สีเดียวกับตัวรถนะกันศาสตร์สีขาวมุก บันไดข้างสีขาวมุกนะฮะ ด้านในเรามาดูกันนะครับผม โครงสร้าง เปิดสติกเกอร์อยู่อย่างนี้แปลว่าข้างเดิมละโอเค เดิมเดิมเม็ดอาร์คสวยๆเดิมๆกันไปนะครับผม เบาะนะครับเบาะจะเป็นหนังนี่จุดที่บ่งบอก TRD จุดนี้คือตรงนี้ครับผมมันจะมีสกรีนปั๊มที่บอกเลยว่า TRD Sportivo นะฮะตรงนี้ นะฮะมีแอร์เพดานพวกอุปกรณ์ก็จะเป็นลาย Kevlar นะครับลาย Kevlar ตัวนี้กุญแจอิมโมระบบเกียร์เนี่ยเดี๋ยวผมดูนิดหนึ่งนะขอดูนิดหนึ่ง ระบบเกียร์เนี่ยจะเป็น5 speed นะฮะคันนี้เป็นออโต้4 wheel นะครับผมแอร์ก็แยกทิศทางนะครับเป็นดิจิตอลมีจอนะฮะ ไฟส่องสว่างโอเคใช้ได้ บังแดดสวยเดิมๆนะครับ ผ้าหลังคาสวยๆนะฮะ พวงมาลัย multifunction นะครับผมก็คุมเกี่ยวกับระบบ Entertainment แล้วก็บลูทูธโทรศัพท์ประมาณนี้นะฮะ มี cruise control นะครับตัวนี้ เบาะปรับไฟฟ้านะครับเรามาดูตอนหลัง ห้องโดยสารตอนหลังนะครับตรงนี้ก็เบาะเขาจะพับแยกกันนะครับเป็น2ส่วนเบาะหลังก็จะมีสกรีนนะสกรีน TRD Sportivo นะครับผมเบาะค่อนข้างสวยนะคันนี้สีครีมสะอาดสะอ้านรักษาดีนะครับเจ้าของเก่า โอเคดูโครงสร้างนิดนึง สวยนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆนี่โอเคสวยหมด นะครับ ไฟท้ายเนี่ยก็ จะเหมือนกับตัวแชมป์ปกตินะฮะเพียงแต่จะมีพวก โลโก้ของ TRD Sportivo แล้วก็ตัวนี้ จะเป็นของโรงงานนะครับผม แล้วก็ชุดสเกิร์ตนะฮะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Full Time 4 Wheel Drive นะครับ น็อตหลังสวย ตะเข็บท้ายสวยนะครับผมได้เดิมนะฮะ สติ๊กเกอร์กันกระแทกอยู่ทั้งสองฝั่งท้ายสวยและท้ายไม่มีแตะมานะครับผม เรามาดูด้าน หลังซ้ายกันบ้างนะครับ สติ๊กเกอร์ mark ของประตูอยู่นะฮะ นี่เม็ดอาร์คสวย เรียงตัวกลมๆสวยๆแบบนี้นะครับสบายใจได้เราดึงกันมาหลายคันแล้ว หน้าซ้ายนะครับ โอเคสวยนะฮะ คันนี้ก็คือเจ้าของเก่าเนี่ยค่อนข้างจะรักษาดีอยู่นะครับผม เรื่องตะเข็บเรื่องโครงสร้างเนี่ยได้เดิมอยู่ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน ช่วงหลังๆเนี่ย เราจะรีวิวแบบว่าติดเครื่องไปด้วยนะเพราะว่า อยากให้เห็นความนิ่งในการเดินของเครื่องนะครับผม คันนี้เครื่องเดินดีนะฮะไม่สั่น นะครับ คันหน้าสวยๆเนี่ย ตัวเลขที่อยู่บนคานเนี่ยมันจะเป็น number นะฮะ number รายการผลิตของรถรุ่นนั้นๆของบริษัทโตโยต้าว่าเป็นคันที่เท่าไหร่นะฮะโดยประมาณนะครับผม ห้องเครื่องภายในก็โอเคนะถือว่าโอเค ได้เดิมอยู่นะครับ เพลทเดิมโรงงานนะครับเครื่องเดินเรียบนะฮะ มา เดี๋ยวเรามาตั้งราคากัน นะปิดฉับๆเลยคันนี้พิเศษกันไปเลยต้อนรับสงกรานต์ปีใหม่ไทยปี 66 นะครับผมเอาไปเลย 629,000 บาทพอนะฮะและประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 โลนะครับผม add ไลน์มานะฮะ 95 Autocar หรือติดต่อแฟนเพจเราเดี๋ยวเราจะมีน้องๆ add ไลน์คุยกับท่านนะครับผมแล้วก็วิดีโอคอลดูรถกันนะฮะส่วนเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะครับผมไม่สะดวกมาไม่เป็นไรเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านคุณเลยนะครับผมยังไม่สะดวกมารับรถอีกนะครับก็เรามีสไลด์ไปส่งถึงหน้าบ้านครับผมร้านเราเนี่ยตั้งอยู่ตลาดไอคาสยามนะจ๊ะอยู่ถนนกาญจนาภิเษกก่อนเดอะมอลล์บางแค3 กิโลนะครับแฟนเพจ 95 Autocar นะฮะติดช่องทางติดต่อ YouTube 95 Channel นะครับผมส่วนถ้าอยากได้พูดคุยสอบถามกับคนที่รีวิวไว้ก็คือผมเองเนี่ยนู่นครับเบอร์โทรครับ 096-329-5395 ซึ่งผมจะรับสายตลอด 28 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับผม และเดี๋ยวมีรถเข้ามาใหม่ๆ สภาพงดงามสวยๆ เจ้าของรักษาดีๆนะครับ และตรงเทรนตรงความต้องการของมิตรรักแฟนเพลง เดี๋ยวจะรีบมารีวิวให้ดูครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ